คนแทงงงลงได้ยังไง คู่แข่งก็งงครับว่าแทงลงไปได้ยังไงครับ ขนาดกรรมการครับยังงงครับ มันแทงลงไปได้ยังไงครับกับช็อตนี้ครับ ดูครับเสียงหัวเราะและเสียงปรบมือครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าช็อตนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ ช็อตนี้เกิดขึ้นในเกมที่สตีเฟนแม็กไกวร์พบกับนีลโรเบิร์ตสันนะครับ มาดูครับช็อตนี้ครับ
Aye, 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 where's the cue ball going?
ดูภาพช้าอีกทีครับ นี่ครับ ตบลูกนี้ครับ ลูกแดงฟัดจมูกหลุมบนขวา แล้วเด้งออกมา ไหลกลับลงหลุมใหม่ครับ ส่วนลูกขาวนะครับ เลาะชิงนู่นครับ ไหลลงหลุมเขียวครับ ทางด้านล่างครับ หลุมขวาล่าง โอ้โห ช็อตนี้ครับ เรียกเสียงหัวเราะเต็มสนามครับ
Been played.
สตีเฟนแม็กไกวร์เองก็
Never seen anything like it in my life.
งงครับ นีลโรเบิร์ตสันเองก็งงครับ เฮ้ยเป็นไปได้ยังไง
Look at the red, look at the backspin on the red.
ครับช็อตนี้
What happened there?
ดูครับ
And then look at the cue ball catches the jaw of the middle pocket, hugs the cushion, goes in off.
เนี่ยครับ โอ้ โหแดงก็ลงขาวก็ลงครับ
Never seen
ยอดจริงๆครับสำหรับช็อตนี้ โอ้โห เหลือจะเชื่อครับ แต่เป็นช็อตที่ฟาวล์นะครับ